เวลานัดพบเพื่อนเก่ารุ่นราวคราวเดียวกันในงานเลี้ยงรุ่น คุณรู้สึกไหมว่าทำไมบางคนถึงดูแก่กว่าบางคนอย่างเห็นได้ชัด บางคนก็ไม่แก่ขึ้นเลย จนบางทีก็อดอิจฉาไม่ได้ หรือบางคนดูเป็นโรคบ่อยๆ ดูแก่ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะอายุน้อยนิดเดียวเอง ที่เป็นแบบนี้นั้น ร่างกายคนเรามีอายุอยู่สองแบบ แบบแรกเราเรียกว่าอายุตามปฏิทิน chronological age นั่นก็คือการนับจำนวนวันเดือนปี ตั้งแต่ที่เราเกิดจนถึงปัจจุบัน และอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าอายุทางชีวภาพ biological age เป็นอายุของเซลล์ หรือว่าอายุร่างกายที่แท้จริงของเรานั่นเอง อายุทางชีวภาพ อาจจะมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับอายุตามปฏิทินของเราก็ได้ ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และการใช้ชีวิตของแต่ละคน มาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะได้คำตอบว่า ถ้าไม่อยากดูแก่กว่าวัย ก็แค่ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็เพียงพอแล้วนะสิคำตอบก็คือ ถูกต้องครับ ถ้าทำได้ทุกอย่างก็ดีมากๆเลย แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือ แล้วอะไรที่ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของร่างกายของเรา ตัวการสำคัญคือปฏิกิริยา Glycation เป็นปฏิกิริยาที่น้ำตาลไปจับกับโปรตีนในร่างกายของเรา เปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบง่ายๆ ให้นึกถึงไข่พะโล้ โดยไข่พะโล้ก็คือโปรตีน และน้ำพะโล้คือน้ำตาล การที่น้ำตาลจับกับโปรตีนจะทำให้โปรตีนเสียสภาพ และทำให้ไข่แข็งขึ้น โดยถ้าเราเอาไข่พะโล้ไปเทียบกับไข่ต้ม จะสังเกตได้ว่าไข่พะโล้มีความแข็งมากกว่า การเกิด Glycation จะทำให้ร่างกายของเราดูแก่กว่าวัย นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องรับประทาน เอ จี Amino Powder อาหารเสริมต้านแก่เจ้าแรกในประเทศไทย ที่ประกอบไปด้วยสารอาหารที่ถูกคิดค้นด้วยนวัตกรรมใหม่ ขึ้นทะเบียนอาหารใหม่ novel food เป็นอาหารที่นักวิทยาศาสตร์ หรือนักวิจัยเพิ่งค้นพบว่าเป็นสารอาหารที่สามารถให้ประโยชน์ต่อร่างกายของเราได้ Tetra SOD เป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีเขียวที่เลี้ยงในระบบปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้สาหร่ายผลิต เอส โอ ดี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดย เอส โอ ดี เป็นหนึ่งในสาร antioxidant ที่มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงสุดในปัจจุบัน L-Carnosine ทำหน้าที่กำจัดสารในกลุ่ม Glycation และทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ฟิโตเซราเป็นสารสกัดจาก rice ceramide จากข้าวในประเทศญี่ปุ่น จังหวัดฮอกไกโด ทำหน้าที่เคลือบผิวให้นุ่ม ชุ่มชื้น ลื่น ลดความหยาบกระด้าง Red Orange Complex สารวิตามิน ทำหน้าที่ปกป้องต่อแสงแดด ช่วยลดการเกิด Glycation และช่วยในการลดการสร้างเม็ดสีเมลานีน ที่ทำให้ผิวดูคล้ำ ดูหมอง ไม่สดใส กลับมากระจ่างใสได้อย่างธรรมชาติ Grape Skin มีสาร resveratrol ที่มีส่วนช่วยทำให้ปลายของเทโลเมียร์สั้นช้าลง ในโครโมโซมทุกๆตัวจะมีรูปร่างคล้ายๆปาท่องโก๋ ปลายของปาท่องโก๋สี่ด้าน นี่แหละครับ คือเทโลเมียร์ การหดสั้นและความยาวของเทโลเมียร์แปรผันตามความแก่หรือความชราแต่ละบุคคล หมายความว่าคนที่ปลายเทโลเมียร์ยาวกว่า จะดูอ่อนวัยมากกว่าคนที่สั้นกว่า สาร resveratrol จะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่ช่วยเพิ่มความยาวของปลายเทโลเมียร์และสาร resveratrol ยังสามารถช่วยกระตุ้นยีนเซอร์ทูอินที่เป็นยีนช่วยชะลอความแก่อีกด้วย และนี่คือสูตรทั้งหมดที่เรามีที่จะช่วยในเรื่องของ Anti Glycation และ Anti Aging ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราดูแก่กว่าวัย และที่สำคัญยังช่วยเรื่องผิวที่ทำให้กระจ่างใสขึ้น และดูไม่แก่กว่าวัย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอพู เอ จี Amino Powder อาหารเสริมต้านแก่เจ้าแรกในประเทศไทย สนใจติดต่อนักธุรกิจผู้สตาร์ทั่วประเทศ